เฮามาลุ้นนำกันครับว่า ต่งเฮาสิมีปลาบ่ครับ ข้าวก็ล้มครับ บรรยากาศดีนะครับ หาโอกาสแบบนี้ก็ยากครับ เพราะว่าก็บ่ค่อยได้อยู่บ้านครับ โดนจั่งสิมาเทื่อหนึ่ง